สวัสดีเจ้า สวัสดียามเจ๊านะเจ้า พามาแอ่วก๋างต้งก๋างนานะ ต้งหน้าบ้านนะเจ้า เขียวชอุ่ม นี่ก็คือข้าวโพดหวานนะเจ้า เช้านี้ก็อยู่ประมาณ 21 22 องศานะเจ้า เย็นๆ เนาะ หมอกจางๆ นะเจ้า ยังมีหมอกอยู่นะเจ้า แต่ช่วงกลางวันก็จะร้อนสักหน้อยนึ่งนะเจ้า ประมาณ 30 กว่าองศานะเจ้า พอช่วงเย็นก็ครึ้มฝนนะเจ้า ร้อนอบอ้าวนะเจ้า แต่ฝนบ่ตก อันเนี้ยสวยไหมเจ้า พระอาทิตย์กำลังจะขึ้นนะเจ้า หมอกจางๆ เนาะ เขาลูกที่พระอาทิตย์จะขึ้นก็คือดอยขุนปั๋งนะเจ้า เป๋นหมู่บ้านสุดท้ายของตำบลแม่ปั๋งนะเจ้า สุดเขตขุนปั๋งก็จะเป๋นจังหวัดเชียงรายนะเจ้า ก็คือสุดเขตขุนปั๋งก็จะไปป่าเมี่ยงห้วยไคร้นะคะ อันนั้นก็บ่ใจ้เขตเจียงใหม่แล้วเนาะ วิวสวยไหม <laughs> บรรยากาศยามเช้าสดชื่นนะเจ้า ออกซิเจน 100% เนาะ เพราะว่าช่วงนี้ฝุ่นเบาบางแล้วนะเจ้า แล้วก็รถราบ่ค่อยมีที่บ้านเนาะ แต่ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงนะเจ้า เช้าหนาวนะเจ้า กลางวันร้อน ตอนเย็นอบอ้าวครึ้มฝนนะเจ้า เป๋นหวัดเหมือนเดิมนะเจ้า <laughs> อันเป๋นภูมิแพ้อากาศเนาะ เวลาคลิปเสียงบางวันก็เสียงใสๆ นะเจ้า บางวันเสียงก็จะขุ่นประมาณเนี้ยนะเจ้า ก็คือบ่เชิงเป๋นหวัดนะเจ้า อันเป๋นภูมิแพ้อากาศนะเจ้า ขนาดหนีจาก กทม. มาอยู่บ้าน ก็ยังเหมือนเดิมนะเจ้า อยู่ กทม. แพ้ฝุ่นนะเจ้า มาอยู่บ้านก็จะแพ้อากาศเย็นสักน้อยนึ่งนะเจ้า ฝนอันก็แพ้นะเจ้า ฮ้อนก็แพ้นะเจ้า หนาวก็แพ้ <laughs> คือเป๋นคนภูมิแพ้อากาศนะเจ้า คือแก้บ่หายเนาะ วิธีแก้ก็คือทานของอุ่นๆ นะเจ้า แล้วก็วอร์มร่างกาย หื้อออกกำลังกายหื้อสม่ำเสมอนะเจ้า ก็จะเลี่ยงกิ๋นยาแก้แพ้นะเจ้า อันบ่ชอบกิ๋นยาเนาะ ถ้าไหวก็จะบ่กิ๋นเลยนะเจ้า แต่ถ้าบ่ไหวก็ยาแก้แพ้สักน้อยนึ่งนะเจ้า เอาแบบมิลลิกรัมอ่อนๆ นะเจ้า เม็ดสีขาวๆ เนาะ บ่ง่วงนอนตวยนะเจ้า กิ๋นนักบ่ดีนะเจ้า ยาเนาะ มันจะมีผลต่อไตนะเจ้า เพราะว่าเฮาเป๋นภูมิแพ้ เฮาบ่หายขาดนะเจ้า เฮาก็ต้องกิ๋นยาเรื่อยๆ นะเจ้า ถ้าเลี่ยงได้ก็เลี่ยงเนาะ อาศัยว่าอากาศบริสุทธิ์ละกั๋นเนาะ อุ๊ย พระอาทิตย์ขึ้นแล้วค่ะเพื่อนๆ สวยไหม <laughs> กล้องอันจะมัวเนาะ มันเป๋นกล้องโทรศัพท์นะเจ้า ถ้าเป๋นกล้องถ่ายรูปจริงๆ นะ มันสวยมากๆ เลยนะคะ พระอาทิตย์ขึ้นอยู่ปลายเขานะเจ้า บรรยากาศยามเช้าก็ประมาณเนี้ยนะเจ้า สดชื่นนะเจ้า บ่มีควันแล้ววันนี้เนาะ ช่วง 2-3 วันก่อนนี่ก็จะมีควันนะเจ้า แล้วก็มีฝุ่นเล็กน้อยนะเจ้า แต่ตั๋วเมืองเชียงใหม่ก็จะมีหมอกควันอยู่นะเจ้า อันนั้นก็คือควันสะปะควันเนาะ ควันรถ ควันพิษต่างๆ นะเจ้า แต่ที่บ้านนี่ถ้าจะเป๋นหมอกควันเนี่ยก็จะเป๋นควันไฟป่านะเจ้า ฝุ่นบ่ค่อยเยอะนะเจ้า เพราะบ่ค่อยมีถนนนะเจ้า จะเป๋นตรอก เป๋นซอก เป๋นซอย แล้วก็เป๋นก๋างโต้งก๋างนาเนาะ แน่สดชื่นนะเจ้า ยามเจ๊าเนาะ เสียงนกจิ๊บจิ๊บจ๊อบจ๊อบนะเจ้า อันนี้ซังข้าวนะเจ้า พื้นที่ว่างเปล่าเนาะ ก็ปลูกข้าวโพดพอประมาณนะเจ้า ส่วนนี้ก็เป๋นตอฟางข้าวนะเจ้า ตี้บ้านก็จะส่วนใหญ่ก็ปลูกข้าวเหลืองสันป่าตองนะเจ้า บ่ได้ปลูกข้าวเจ้ากั๋นนะเจ้า เพราะว่าคนเมืองบ่ค่อยกิ๋นข้าวเจ้านะเจ้า กิ๋นข้าวเหนียวนะเจ้า อันก็เลยไม่ผอมสักทีเนาะ ดอยลูกนี้เป๋นดอยพระธาตุดอยนะโมนะเจ้า อันนี้ก็พอเห็นรำไรนะเจ้า <laughs> หมอกบางๆ เนาะ ส่วนไอ้โน้นนะคะ ตรงดิ่ง ตรงไอ้มองตรงจากต้นมะพร้าวต้นโน้นนะคะ คือวัดดอยแม่ปัง หรือวัดหลวงปู่แหวนสุจิณโณนะคะ เดินเท้าถึงนะเจ้า ประมาณ 2 โลกว่าๆ นะเจ้า บ่าเดี่ยวนี้มีรถมีลาก็บ่เดินกั๋นแล้วนะเจ้า เป๋นเขาลูกเดียวกั๋นนะเจ้า ดอยแม่ปังกับดอยนะโมเนาะ แต่ก็คือทอดยาวนะเจ้า ถ้าเป๋นพระสายเดินธุดงค์ก็จะเดินถึงนะเจ้า แต่แต่ก่อนชาวบ้านก็เดินไปเหมือนกั๋นนะเจ้า บ่าก่อนบ่มีรถบ่มีลาเนาะ ไปดอยแม่ปังก็ใช้วิธีเดินเท้านี่แหละเจ้า อันนี้ก็เก็บบรรยากาศยามเช้ามาฝากนะเจ้า เดี๋ยวยามแลงก็ทำกับข้าวกับป๋ากั๋นเนาะ สวัสดีเจ้า เจอกั๋นคลิปหน้าเจ้า ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตามตวยเน่อ